อ่า ตกบ่ายมาเบิ่งรถหรูหรูพี่น้องมาหามายาม มาแต่ทางใดบูเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นมาแต่ทางใด
ยังไปเบิ่งดู ออกเลขบอดทะเบียนแล้ว
ยื้อทะเบียนงามงามพี่น้องจ๋า ขออนุญาตเพิ่นแล้วจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งว่า ผู้ใดมาเยี่ยมร้านกาแฟเฮา เด้อจ้ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ลุงผู้นับถือ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลุงจ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะลุง ลุงทั้งสองคนเลย เพิ่นแวะมาแวะมายาม
มายามหลานสาว
แวะมายามหลานพะนะ ขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณค่ะ
บ่คิดว่าที่ลำบาก
เอาขออนุญาตถามซื้อลุงแน่ค่ะมีคนอยากฮู้ว่าลุงซื้อจังไหนขออนุญาตถามเนาะค่ะ
เออ ครับ ซื้อ ซื้อลุงพิษเด้อ
ลุงพีท
พิษ พิษนันทภูลพิพัฒน์
นันทภูลพิพัฒน์
เอออดีตพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด
อดีตพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะจ้ะ
บ้านอยู่นี่ละบ้านเกิดอยู่นี่ละ
บ้านอยู่นี่ค่ะ
เออ
เราไม่รู้ว่าหลานลำบากจ้ะ
เออพ่อของเตย
จ้ะ
คือช่าง
ช่างตัดผมประจำหมู่บ้าน
ช่างตัดผม ช่างเมือง
ค่ะ
น้าเมืองเนี่ยแกจะตัดผมให้เราตลอด
แม่น
ทั้งตระกูลเลยทุกเช้าเย็น ถ้าหากว่าวันไหนเรา
จ้ะ
เล่นกีฬาเลิกค่ำผมยาวนี่ไปถึงสองทุ่มแกก็ต้องตัดให้
จ้า
แล้วก็บอกเดี๋ยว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 ให้หน้าฝนมีดก่อน ให้หน้าฝนฝนกันไกลก่อนสมัยก่อนเป็น
<laughs> จ้ะ
ตั้งใจตั้งใจ
บัตรเตเลียนนะ
แม่นกับตะเลียน
มัน
ถ้ามัน
มือ
นี่เบาเนาะมึงนี่เบา
ถ้ามันบ่เข้ามัน หนีบผมเนี่ย
มือต้องเร็ว
ใช่ไหมเออมือ
แม่นค่ะ
ตัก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 เดี๋ยวนะโอ้
ต้องเร็ว แบบปากนะครับได้ข่าวว่า น้องเตยและก็คำมอดได้ออกมาอยู่พื้นที่ตรงนี้เลยถือโอกาสมาเยี่ยมครับพี่น้องครับได้เสื้อมาให้
จ้ะ จ้ะ ชุดสวยๆชุดสวยๆพี่น้องจ๋า
คำมอดนำ ชุดแสดงครับกางเกงยังไม่ได้ตัดเพราะว่า เอาไปตัดขาเอาเอวน่าจะได้อยู่ขามันยาวยังไม่ได้ตัด
จ้าจ้า
มีเสื้อคลุมโค้ทข้างนอกแล้วก็เสื้อโค้ทข้างใน
ว้าย
ว่าจะยืมขึ้นมือเวทีแล้ว
มือแรง
ยืมเงินดิล่ะ
มือแรงอยู่ใส่
เอาเรื่องส่งที่อยู่
เอ้า
เรื่องส่งอายุแล้วจะกลับไปพอดีลูกหลานสาวมาสมโอมาด้วย
เต้เต้บ่รู้ อ๋อจ้าจ้าจ้า อ๋อน้องสมโอมาจากคุณดิ
โยโย
สมโอกับมาที่
มาจากแคนาดาบ่
สมโอมาจากแคนาดาและ
อ่ามาจาก
จ้า
โยธินก็จะกลับแคนาดาพรุ่ง
กลับ
พรุ่งนี้
นี้
แคนาดาพรุ่งนี้อ๋อเปีย
ก็เลยไม่กินข้าวแลงน้ำเพลิน
อ๋อจ้ะ
ก็เลยได้โอกาส
ในโอกาสเลยแวะมาหาเตย
มาเอาสมหมูสมเนื้อน้ำ
เอาสมหมูสมเนื้อ
เจ้
อ๋อ
เฮ็ดไว้เจ้
อ่ะน้องเต้ยน้องเต้ยครับเอาสมหมูสมเนื้อในตู้เย็นมาให้ลุงนะครับ
เห็นไหมแล้ว มามามาเดี๋ยวจะติ๊บ เป็นไงขายดีบ้าง
อันพอได้ขายจาก เอฟซี
นะ
เพิ่นใจดีดีลุง
เออ
เอฟ ซี เพิ่นใจดีหลายรู้ว่าเขาว่ามี
เห็นแล้ว เออ
อันนี้เตยอยากขายกาแฟเพิ่นก็ลงทุนให้เตยเบิดเพิ่นซื้อซื้อหยังเพิ่นสนับสนุนเขาเบิดไหมจ้ะ
ครับ ดีแล้วดีแล้ว
ดีดี
เออแล้ว
พี่คนโตบ่พี่คนโตพี่เตยอ่ะ
กันว่าผลิตเนาะ
เออจิ้งหรีดอ่ะ
จ้ะจริงดิเอาเอาไม่ใช่อันนี้ลูกเดี๋ยวนะอยู่ในถุงต่างหากครับ
จิ้งหรีดอยู่ตรงไหน
อันอันนี้อันนี้ของลุงครับ จ้ะอันนี้ของลุง
เป็นหมูกับ
หมูกับเนื้อจ้ะ
หมูหมูกับเนื้อเนาะอ่าโอเค
จ้าหมูกับเนื้อจ้ะ
เพราะว่ามันหากินยาก อ่ะ เดี๋ยวอันนี้น้องเตยมารับก่อน จะเลียจะเลียจับกล้องรอเออ นี่นี่เออเออถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวแคปเอาหน้าจอก็ได้
ถ่ายวิดีโอไว้เด้จ้ะ
ฝากให้ หลานคำมอดคำมอดเคยช่วยงานผมนะครับเมื่อครั้งผมบวชหลานหลานแฝดลูกป้านองลูกจันทร
จ้ะ จ้ะจำได้
แล้วคำมอดก็ออกหน่วยตอนนั้นออกหน่วยอะไรนะเออกู้ภัย
กู้ภัยกู้ภัย จะออกกู้ภัย
แล้วโทรตามให้มาขึ้นเวทีกับ
จ้ะแม่นค่ะ
พินแกนแคนฮาว
จ้ะ
แล้วคำมอดรีบมากับน้องอ่ะรีบมาช่วยงานไม่เอาค่าตัว
ครับ
วันนี้ก็รู้สึกว่าคำมอดได้ได้ อยู่ในวงสาวน้อยมีเวทีที่ขึ้นแล้วก็ฝากชุด
แม่นจ้ะ ค่ะ
ชุดไว้ให้คำมอดด้วยจะมีผลงานใหม่ๆ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณจ้ะ
นะครับครับครับอันนี้ฝากให้มอด
จ้ะขอบพระคุณหลายๆจ้ะ
ครับ
โอ
หลายปีแล้วล่ะ
้พูดอะ
อันนี้ส้ม
ขอบคุณค่ะ
โอ
มาอุดห้นุนส้มเนื้อวัว
จ้ะ
กับส้มหมูมีเหลือไหมในตู้เย็นจะได้เอาไปอีก
ครับ
มีมีเนื้อจะแพ็คก็รู้จ้ะเดี๋ยวไปดูให้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ขออนุญาตด้วยจ้ะ ขออนุญาตวางไว้ก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้เพิ่มได้เพิ่มอีกสอง
จ้ะ
อันนี้คือซีลสูญญากาศอย่างดี
จ้า
มันจะดูแลคุณภาพอาหารอันนี้วิธีถนอมอาหารด้วย
จ้ะ จ้ะ
ด้วยระบบซีลนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็แนะนำให้ไปขึ้นทะเบียนโอท็อปที่อำเภอนะ
เอาขอบพระคุณจ้า
ไปขึ้นทะเบียนโอท็อปที่อำเภอเรามีแบรนด์ของเราแล้วคุณภาพเราได้อุ้ยขาดครับถุงขาดอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาถุงไม้ใส่ให้จ้ะ
เอาถุงใหม่ใส่
โอเคค่ะ
ก็ฝากฝากไว้เลยนะไปขึ้นทะเบียนโอท็อปที่อำเภอ
จ้ะ
แล้วจะมีตลาด ที่จะส่งเสริมเราได้ เมื่อก่อนลุงก็ดูแลเรื่องโอท็อปเรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเรื่อง กองทุนต่างๆนี่แหละกองทุนหมู่บ้าน
จ้ะ
กองทุนในชุมชนเราก็ฝากไว้เผื่อมีโอกาสจะเข้าไปร่วมกับเขาก็อย่างเตยอย่างนุ้ยอย่างเงี้ยก็รวมกลุ่มกันทำแล้วก็ไปกู้เงินได้ก็ให้สองแสนบาทดอกเบี้ยนิดเดียว
จ้ะ อ๋อ
ดอกเบี้ยแทบไม่มี นะครับ
จ้ะ
ดอกแสนหนึ่งก็บาทเดียวต่อปี เขาให้กู้สองแสน
อ๋อ
ลองเขียนโครงการ
ถ้าถ้าขึ้นทะเบียนถ้าขึ้นทะเบียนโอท็อปเรียบร้อยแล้วบ่จ้ะ
อันนี้เป็นกองทุนสตรีคือเราสมัครตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยผู้หญิงไทยอายุสิบห้าปีขึ้นไปก็ไปสมัครในระบบออนไลน์แล้วก็เข้าไปเป็นกลุ่มของเราที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้
จ้ะ
แล้วกู้เงินมาทำได้ รวมกลุ่มกันเยอะๆแล้วก็ไปกู้
อ๋อ จ้ะอ๋อขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะลุง
นะมันมีอยู่ ถามท่านสตรีประธานสตรีอำเภอหมู่บ้านเราก่อนอ่าแล้วก็สตรีตำบลสตรีอำเภอเขาจะพิจารณา
หมู่บ้านเนาะเนาะ จ้ะ จ้ะ
โครงการแล้วก็ขอสนับสนุนได้ดอกเบี้ยแทบไม่เอา
อ๋อ
เอาเป็นเป็นระบบของทางราชการเฉยๆว่ามันต้องมีดอกเบี้ย
จ้ะ จ้ะขอบพระคุณค่ะคำแนะนำค่ะลุงให้เทื่อกับบ่รู้เรื่องเนาะ
อ่านะ อ่า
จ้ะ
ขาดโอกาสในการประชาสัมพันธ์
ได้ถุงแล้วเตะ จ้าอ๋อค่ะ
อ่ะ โอเคนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะไปงานต่อ
จ้าขอบคุณค่ะลุงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
จ้า
แล้วก็ทีมงานขอบคุณน้าชูด้วยที่มาไลฟ์สดแล้วก็ทำเฟซให้หลานได้มีช่องทางหากิน
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
รวยรวยรวย
ขอบคุณค่ะจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ ขอฝากเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวอันส่งลุงเราเมื่อบานก่อนแล้วมาซอยอัน สนับสนุน ส่งงัวแล้วก็เอาชุดนักร้องมาฝากจ้ะ เบิ่งทะเบียนเด้อพี่น้องเด้อทะเบียนเด้อสวยสวย ขอบพระคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี เอ่อน้องฮักแพง เอฟ ซี อีหลาปายแล้วก็ เอฟ ซี บ้านฮักทุกๆบ้านเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า อ่าขอบคุณบอโจซ้อนนุชค่ะ ขอบคุณ ยาสุภาพและกับปาอำนาจค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณนาชูค่ะที่สอนทำแนะนำเกี่ยวกับการทำ YouTube นะจ๊ะขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ